เจ้าภาพก็จะเป็นคนใส่ก่อนนะคะ
ไปทั้งสองข้าง
พิธีการตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรนะคะ
ถ้ามันเต็มแล้วก็ข้างเดียว
แม่ถิ่นก็จะเตรียมไปใส่เหมือนกันนะคะ ให้เขาพี่น้องเขาใส่ก่อนนะคะ
ไปสองข้างถ้ามันเต็มต้องไปข้างเดียว
ตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรนะคะ มีญาติพี่น้องมาทำบุญด้วยกันเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่า ค่ะ ชาวพุทธของเรานะคะ ใครก็อยากจะทำบุญตักบาตรนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทำบุญนะคะ วันนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ ญาติ ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ญาติวันนี้ ค่ะ วันนี้ใส่บาตรนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ดีมากเลย พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระใหญ่นะคะ ลงไปทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ทำบุญอยู่ที่นี่ก่อนนะ เยอะแยะมากเลยนะคะ ชาวพุทธของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ทำบุญนะคะ ใครก็ทำบุญทำกุศลกันทั้งนั้น ดีมากเลยนะ ที่ไหนก็คงจะทำบุญเช่นกันนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ อนุโมทนาทานนะคะ ได้บุญได้กุศลด้วยกันทั้งนั้นเลยนะ
เฮ้อมานั่งเฮ้อ
เฮ้ยบายจับค่อยๆแน่ค่อยก็อย่าไปถ่ายเฮ้ยเห็นค่อยในเด้อ
โหกันมูจักแนวเอ็ดดู
เขาก็ยัง
เห็น
เอ้าก็เห็นเห็นท้อ
ยังเบิ่งอะไรเห็นว่าเห็นรูป
เห็นเท่าไม่เห็นเท่านะก็ไม่รู้จักเอาให้ไป
เออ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 
ก็ยังเลิกกันโฮมน้ำบ่เงินนี้ ไปเอ็ดดอลเลอร์ก็ยังเห็นเท่าเห็นกันกันเห็นเท่าบ่ มันไปซื้อเอ็มร้อย บ้าทุน มันไปซื้อเอ็มร้อยเด้อของมันเธอมาแน่
ชิเลอร์สูอีมันทนอีมันทินนั่นนะ กันโฮมเดียวก็แม่นบักมีกันรับจ้างมัน กัน กันรับจ้างเด้ออันนี้น่ะ เฮ้อ บ่ ได้แล้วเนาะ
เราพามาขานไหนไปมึง
เออวันนี้ทำบุญตักบาตร เอฟ ซี แม่มี่นะเห็นบ่นี่ ได้เงินแล้วมาแบ่งกันเดินทินเด้อ เออ อ่ะบ่ มาโกทะเลาะเล่น
<laughs>
พูดเล่นไม่ได้พูดจริง
ทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ
พุ่นพุ่นละพุ่น
<laughs> นี่เป็นเพอถ่ายคลิปซื้อ
เอาไปเผา
ของอันตัวตัวหลัง
บรรยากาศนะคะ วันนี้ก็อบอุ่นไปด้วยการทำบุญนะคะทำบุญนะคะ พุทธศาสนิกชนชาวพุทธของเรานะคะ ก็ มาทำบุญตักบาตรนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ญาติเยอะค่ะวันนี้ค่ะ ใครก็อยากจะทำบุญนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ทาง ทางข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะลงมานะคะ ฝั่งทางบ้านก็มีอีกเยอะค่ะ
มือบด
เป็นบุญเป็นกุศลมากเลยนะคะ คุณยายเฮืองนะคะ ผู้ที่ล่วงลับไปก็จะได้รับบุญรับกุศลนะคะ เยอะมากเลยนะคะ
ชิเลอมันไปชิเลอป่าทุนนั่นน่ะ
พี่น้องเยอะมาก
คือไปทีไปบอกมันละพัด
พี่น้องเยอะค่ะ ก็จะได้ทำบุญเยอะแบบนี้แหละค่ะได้บุญได้กุศล
ไปทีไปบอกละพัด
คงจะได้เยอะนะคะ ได้บุญเยอะค่ะวันนี้
แม่นมันไปกินกาแฟบ่
เอ็มร้อยเห็นมัน
ค่ะ เยอะนะคะ คนใส่บาตรยังไม่หมดเลยนะคะวันนี้
ซื้อขนม
พี่น้องญาติเยอะค่ะ ใครก็จะ อยากจะทำบุญนะคะ
มาคือแล้วแล้วยังมาอีก
<laughs>
ขนมมาคอยมาแต่งมาเฮยป๋อมแล้วมันพัด มาอี
ได้บุญได้กุศลเยอะนะคะ วันนี้บรรยากาศครึกครื้นนะคะ บรรยากาศล่าสุดนะคะ ตอนนี้ทำบุญกัน เยอะมากเลยนะคะ
เออมันเอามา ไม่ สุราเมระยะระยะ
เรามันหนังหัวตัวล้างนะ
ทำบุญนะคะ วันนี้อิ่มเอิบไปด้วยบุญนะคะ
หนังหัวตัวล้างทำหมด
ได้บุญได้กุศลด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คนทำบุญนะ
ใครมันซื้อก็ซื้อแล้วอดแล้วมิด
ใส่บาตรกันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้
มาสุบะชายัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะคะ อธิษฐานจิตเอานะคะ แม่บุญถิ่นมาทำบุญใส่บาตรมาทำบุญใส่บาตรด้วยกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะกดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ